มาแล้วค่ะ <laughs>
สวัสดีค่ะ
ป๊าดติโธ่
จะเป็นยากคักเนาะไปเองก็บ่เปลี่ยนมันเปลี่ยนได้ก็คันบ่เว้ยจะเป็นพิเศษคักก็หมูกระดอกเดียวเนาะ
ไปเองจั่งใดสิให้ขี่รถโดยสารไปติ
ขี่รถโดยสารตัว
มาหยังเกาะนี่มาเฮ็ดมาเฮ็ดหยังเกาะสิมารับไปหยังเกาะ
โอ้ยจากเพิ่นว่าให้มาหาเพิ่นว่าหั่นนา
แต่ตะนังแรงเลยเด้อเตียงนั่นขาบ่ดีปานใดเดะ
มันพิเศษก็หมูคักซะ
ก็บ่ล่ะ
โอ้นี่ติปั๊มแก๊ส
แม่นปั๊มแก๊สแล้วก็โรงงานไวไวทางหลัง
อืม
อันนี้ก็ห้องแม่อยู่
อืม เดี๋ยว
เออ มื้อนี้มันวันอาทิตย์มันเขาเจ้าบ่ค่อยอยู่มันเลยเป็นมิดมิด
เอาไม่ยังเซ็นต่อไปนี่เพิ่นอยู่มีคนบ่
มีเพิ่นก็อยู่เป็นห้องแถวก็เขาเจ้าก็เช่าอยู่
เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นห้องแม่อยู่
อ๋อ
อ่า อยู่ผู้เดียวเนี่ย
อืม
อืม เป็นจั่งใดเกาะสถานการณ์ทางอุดรขอนแก่น
แล้วก็บ่ทันไปฮอดอุดรจักเที่ยเนาะ
เป็นตาได้มีอิหยังเกิดขึ้นบ่ งานที่พี่น้องเราถามหาเป็นตาได้เฮ็ดบ่
ไลฟ์สดอ่ะ
เออ พี่น้องแฮ่งคิดฮอด
ยักแล้วบ่ทันหัวหน้าบ่ทันวางไหนแม่หัวหน้านกหัวหน้าตั้มบ่ทันวางไหนแม่แต่หัวหน้านู้นแล้วอยู่บ่ค่อยก็อัดรายการเออพอเออพอดีแหละเจ้าไปอัดรายการซอยจัก สามสี่แท็กนะเจ้าเว้าเก่ง
มี มี เอ่อ เอ่อ พิเศษพิโสหยังบ่หั้นนี่ไปอัดรายการนี่
ปาดโทษแต่มาหับก็พอแห้งแล้วยังมาเอาพิเศษพิโสหยังอีกค่าน้ำมันห้าร้อยนี่ไปกลับนี่ได้เติมใส่อีกพุ่นได้นี่แฟนคลับเพิ่นโอนน้ำค่าน้ำมันไม่ห้าร้อยได้ไหนมาหับเจ้านี่
โอ้ แล้วเพิ่นสิให้อีกดอก
แฟนคลับจากบ้านเอ็นไวเอ็นหยังนั่น
อ๋อ บ้าน เอ็น วาย แต่กี้แม่อ่านว่าบ้านนายนั่นติ
เออ เออจากบ้านเอ็นไวเพิ่น
พี่น้องเป็นห่วงหลาย คิดฮอดหลาย
เพิ่นเลยส่งเพิ่นเลยส่งเงินมาให้ว่าย่านยายไฝบ่ไปไลฟ์สดว่าซั่นข้อยก็ว่าจะบ่ไปคือกันแล้วข้อยเมื่อยเนาะ
บ่เมื่อยดอก มันอั่นมันย้านโควิดซื่อซื่อแล้วบัดนี้
ย้านโควิดเนาะ
อั่น เดี๋ยวนี้คือ เอฟ ซี แฟนเพลงนี่อยากให้เราเข้าไปบ้านพัก
เออ
อยากให้เข้าไปบ้านพัก คืออยากให้เราไปอยู่นำหัวหน้า
เออ
ว่าเหลือโตนหัวหน้า หัวหน้าบ่มีหมู่
เออ
แม่นได้ไลฟ์หรือบ่ได้ไลฟ์ก็อยากให้เราไปอยู่ ไปเป็นกาวใจ <laughs>
ไปอยู่จังเฮาสิใช้หยังแล้วเฮ็ดงานกันเนาะอยู่พุ่นก็บ่มีงานเฮ็ดเนาะก็ว่าเจ้ามาอยู่นี่มันก็พอได้นวดแม่นบ่ล่ะกักตัวแล้วแล้วก็ได้นวดข้อยอยู่บ้านหัวหน้าหนูข้อยก็อัดรายการวิทยุก็พอได้ใช้อยู่แหมแพ็คละห้าสิบบาทพุ่นแล้วจ้างข้อย
เออ ค่ะ แล้วก็คันมีงาน คันอยู่นำหัวหน้านกคันมีงานเฮ็ด แต่ว่ามันบ่มีงานเพิ่นก็มีข้าวมีน้ำให้เรากินอยู่แม่นบ่ล่ะ แต่ว่าบางเทื่อเราก็มาบ้านนี่เราคือเรามี มีอาชีพของเราอีกส่วนหนึ่งเป็นอาชีพพิเศษของเรามันก็พอมีรายได้ได้เลี้ยง
แม่น
บ่แม่นว่าบ่คิดฮอดเดะหัวหน้าก็ดายแม่นบ่แพ
แม่นแม่น
ต่างคนต่างก็คิดฮอดคือกันนั่นล่ะ
นอนกันล่ะมันก็ไปหากันยากช่วงนี้
นั่นแหละ
เฮาไปว่าเฮาไปทางไกลก็ว่าเอาโรคไปปล่อยอีกละ
อยากให้ อยากให้ อั่น พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจศิลปินเรานำแหน่
ค่ะ
แม่ก็ไลฟ์สดบอกเพิ่นไปแล้วล่ะ
อืม
เอาส่ำนี้ล่ะ
บอกเพิ่นแหน่
ขอบคุณหลายหลายที่มารับ
จ้า
พอได้ไปเปิดหูเปิดตา
ไปเที่ยวขอนแก่นตัวพื้นที่สีแดง
<laughs>
ขอนแก่น